สวัสดีเช้าวันอาทิตย์จ้า วันที่สีแดง บรรยากาศหลังบ้านนะคะ ชมวิวทิวทัศน์สวนเราเองนะคะ มื้อนี้เราก็สิมากินปลากระป๋องนะคะ วันนี้มาเฮ็ดการบ้านแล้วนะคะ เครื่องครบทุกสิ่งอย่างนะคะ นี่ก็เป็นผักสดๆที่ปลูกเองหลังบ้านตามด้วยปลากระป๋องนะคะ แล้วก็ใบแคลเลียนะคะพริกสดมองเห็นอยู่เนาะแต่แข้งเอาปลาคาแบบเก่าจ้า เห็นบ่เห็นอยู่เนาะสูงไปบ่อืม กินกับข้าวเจ้าเด้อจ้าเด้อวันนี้มา คำแรกเยิ้มๆโอ้น้ำลายแตก มาเด้อค่ะพี่น้อง นี่ กระเทียมหอมพริกไทย อืม แซ่บค่ะ มากระเทียมหอมสะระแหน่บ่แม่นกระเทียมหอมพริกไทย มาแล้วจ้ะ นี่ก็ ผักแพรวที่ปลูกไว้อยู่ตรงนี้ นะคะเบิ่ง นี่ผักแพรวของฉันสดๆสะระแหน่ นะคะผลสวนครัว มาค่ะ อืม อืม เฮ้ยยังกินกันเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ฟ้าแจ้งก็เลยตัดตะไคร้ ตะไคร้ เห็นบ่ ต้นตะไคร้ฉันได้นั่นเพิ่นพอได้กินอยู่กินผู้เดียว นะคะนี่ปลากระป๋อง เห็นเขาลงคลิปกันหลายคนนะว่าอืม นี่เขากับปลากระป๋องก็เลย อยากไปตามล่าหาปลากระป๋อง จังว่าหลายที่ กว่าจะได้และแล้วก็ได้บ่แม่นยี่ห้อไทยแต่ว่า ใส่ได้คือกันค่ะ ตัวใหญ่ดีคือกัน เผ็ดๆนะสมุนไพร หอมพริกพริกป่นพร้อม มัก อืม นี่แหละค่ะ ความสุข ในการ อยู่เมืองนอกเฮ็ดจั่งใดให้คิดว่าเราอยู่เมืองไทย นะคะปลูก มีหยังปลูกปลูกไว้นะคะอยากกินหยังค่อยๆเด็ดเอาเห็นบ่ข่าน่ะ อันนั้นขิงนะคะส้มข้างบ้าน อืมเสาวรสนะคะแล้วก็นี่ บักกอนะคะเราก็ปลูก ปลูกซุแนวค่ะอยากกินหยังเราก็ปลูกเวลาเราสิกินเราก็มาเด็ดเอา บ่ต้องขี่รถไปซื้อตามร้านค้าอยู่นี่มันบ่แม่นว่ามีร้านหน้าปากซอยแบบขี่ไปซื้อแล้วได้เดะมันต้องเป็นร้านของมันเป็นร้านแบบว่าของของเอเชีย เป็นร้านของอิหยังจั่งซี้เพราะว่าอยู่นี่มันมีแต่ห้างมันบ่ได้มีตลาดมันบ่ได้มีตลาดสดมันบ่ได้มีร้านขายของชำนะคะ อา ชีวิตเมืองนอกบ่ได้ยากแล้วก็บ่ได้ง่าย อยู่ที่ใจ ใจมักเฮาก็เฮ็ดนะคะ เอาไว้ฝากไว้นะคะจังใดก็ผู้ใดเฮ็ดปลากระป๋องหยังก็มาคอมเมนต์กันเด้อค่ะ จังใดถ้าสนใจก็ทักมาค่ะวิธีทำสิบอกให้ตอนนี้ก็คือเป็นการเฮ็ดแบบว่าคลิปสั้นๆก่อนนะคะ บ๊ายบาย